ไม่รู้เรียกซับ ซับตามิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ เลยเลยก็ใหญ่ฝั่งกำแพงเข้ามา ตรงนี้เขาเรียกว่า แก่งเกาะใหญ่สองจุดล่องแพ จุดลงแพ ที่หน้ากลางเต็นท์มากน้ำใสใส เดี๋ยวพาไปดูน้ำ ตรงนี้อยู่ฝั่งกำแพงครับ เห็นไหมครับ น้ำใสมาก น้ำบริสุทธิ์มากเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบริเวณที่น่าจะกางเต็นท์ได้ นี่กว้างปะ ให้ดูลำธารอีกทีนึง